ใครร้องได้ก็ช่วยกันร้องนะครับผม
เป็นเพลงที่คุณหมอชอบอะ
เอาพร้อมกัน
ไม่ยอม
ไม่พูด ใจเย็นก็เริ่มจะ เยี่ยม
จะขาไป
ใจเย็นเถอะ ไม่รู้จะพูดยังไงว่าคนคนนี้นั้นมัน เร็ว เดี๋ยว
แม่อยู่ข้างล่างเนี่ยแม่อยู่ข้างล่าง
ต่อเดี๋ยวรอเขาด่าก่อนแล้วค่อยเลิก ถ้าเขาด่ามาไหนแล้วเราค่อยเลิก live stream วันนี้เราเมาเต็มที่ครับผม พร้อมกันอยากบอก
ปากมันก็แข็งยังไง ไม่ยอม
ไม่พูดไป ใจเย็นจะเลิก
ชา ดาดาดิดาดา
ใจเย็นก็กลัวว่า
มา จะขาไป
ใจเย็นจะเริ่มจะ
ดาดาก็หวั่นไหวไม่รู้
เพลงหาแล้วแม่งไม่มีเมโลดี้เลยส้นตีน แม่งพูดอ่านบทร้อยกองไอ้สัตว์ท่อนต่อไปครับผมต่อไปจะเป็นท่อนแรปครับผมเดี๋ยววันนี้เรามี ผู้แข่งขันจากรายการ Rap is Now มาแรปให้ท่านผู้ชมได้ฟังครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับ
ไปแล้วเหรอ
คุณมายาโอ๊คครับผม เอาละครับ5 4 3 2ครับเริ่มครับ
โอ้ย หน้าชาจะปาจะหักเรื่องนึงช้าไม่เธอ ว่าไม่ได้ก็ตรงนี้เธอ อยู่在这个在这个那那ที่สุด那ที่หนึ่งในหูเธอแต่เธอข้าใจข้าขวาแต่เธอไม่ได้แบบไม่ ไง
นี่มึงต้องการจะสื่ออะไรโอ๊คมึงต้องการจะสื่ออะไร มึงต้องการจะสื่ออะไร โอเคครับไปร้องเพลงกันต่อนะครับ กูจะไม่ให้มึงร้องละไม่ให้มึงร้องละ แม่ นี่มึงอ่านบท นี่เราจะอ่านนิทานเนี่ยสังเกตจากหน้าคุณอามนะครับ แบบเสียลมเลยนะตอนนี้ จากคาราโอเกะแม่งหมดแล้วใจเย็นจะเริ่มจะ
ชาดาดาก็หวั่นไหว
ไม่รู้จะพูดยังไง
ว่าคนนี้
พอ เปลี่ยนคนร้อง จบโอ้